บรรยากาศเหมือนห้างนะครับพี่น้อง เพราะว่ามีขายทุกอย่างนะครับ นี่ครับ ร้านนี้ก็ชาตามือครับ เป็นร้านชาตามือ อือหือ วันนี้แดงทั้งกระดานครับป้าดดูพี่น้อง แดงเถือกนะครับ วันนี้ขาค่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวเนาะ ด้านนี้ก็เป็นร้านไทมิงทรีครับ ไทมิงทรี ร้านหนังสือครับ อือหือ นี่พี่น้อง เต็มเลยครับ นักท่องเที่ยวครับ โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นจุดนัดพบครับ เป็นจุดนัดพบของผู้โดยสารขาเข้าครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับ บ่าวรัฐว่าปีนี้เป้าหมาย สามสิบ ล้านคนนี่เกินแน่นอนครับ นี่ครับ พอมาเข้ามาแล้วก็มีแต่ชาวต่างชาตินะเนาะ โอ้โห อันนี้ก็มีพวกรายซื้อเนาะ นี่ครับพี่น้อง ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ เป็นพวกชาวฝรั่งนะครับ มาเจอกันอีกแล้วครับพี่น้อง ผมบ่าวด้านนะครับ ขอการทักทายครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ คลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องมาย่างเที่ยวส้มที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ คลิปก่อนผมก็ได้พาพี่น้องมาส้มภาพบรรยากาศเนาะว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายบ่อนะครับ แต่คลิปนี้ก็ตั้งเจอที่จะพาพี่น้องย่างส้มเนาะตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นสี่นะครับว่าจะเป็นนั่นเลยนะครับ พี่น้องเอ้ยมาฮอดวันนี้ก็ตื่นเต้นเนาะดีเจอดีใจนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาเนาะ คลิปนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาส้มนะครับก็ต้องขอให้เจอให้ใจเด้อขอให้พี่น้องซอยเบื้องคลิปนี้ให้จบนะครับ ไปพี่น้องไปส้มเลยครับ เวลา สิบหกนาฬิกาครับพี่น้อง โอ้ดีเจอนะครับ คลิปนี้ก็ตั้งเจอไว้ว่าจะพาพี่น้องย่างส้มทุกสันเนาะ ด้านหน้ามีอะไรเนาะครับ น่าจะมีดารามาครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห มีช่างภาพ มีกล้องเต็มนะครับ ใครเนาะครับ นี่พี่น้อง ใครเนาะนี่ครับ เอานี่คืออะไรครับ ใครมาครับ ทำไมมีแต่ยูทูบเบอร์ครับ นี่ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาเนาะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะพี่น้องนี่ครับเป็นภาพบรรยากาศอยู่ด้านเตอร์ครับ นี่ครับ ด้านพุ่นเป็นเป็นร้านอาหารไทยฟู้ดครับ ด้านนี้เป็นร้านแมงโก้สตาร์ครับนี่ครับเป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วงเนาะพี่น้องนี่ครับ ด้านพุ่นก็เป็นมองแลกเปลี่ยนเงินครับนี่ครับ Exchange ครับ ด้านพุ่นคืออะไรเนาะครับด้านด้านพุ่นครับ เอาได้มาแล้วก็ต้องขอพาพี่น้องย่างส้มเนาะ ด้านนี้ก็เป็นแมงโก้สตาร์ วาวีคอฟฟี่ครับ ด้านพี่เป็นร้านหนังสือนายอินครับนี่ครับ เป็นร้านหนังสือนายอินครับ ด้านพุ้นเป็นเซเว่นครับเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น นี่ครับ ทางด้านพี่กับไปรถไฟฟ้าครับ โรงแรมแอร์พอร์ตครับ ด้านพี่ก็ไป รถไฟฟ้าด่วนครับ Express Line ครับ เอาได้มาแล้วก็ต้องพาพี่น้องย่างสมทุกสันเนาะ นี่ครับ ด้านนี้บ่อนั้นก็ไม่รู้ว่าใครนะครับน่าจะเป็นดาราดังครับนี่ครับพี่น้องด้านซ้ายมือนี่ครับ ไม่รู้ว่าใครนะครับ บ่าวนัทก็ไม่กล้าถ่ายครับเกรงใจเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นแกเป็นคนดังเนาะ ถ่ายไปก็กลัวติดลิขสิทธิ์นะครับ อือหือนี่ครับพี่น้อง คิดว่าน่าจะเป็นดาราดังครับด้านพูนครับ บ่าวนัทก็ไม่กล้าถ่ายนะครับ เพราะว่ายานเพิ่นเป็นคนดังเนาะ นี่ครับพี่น้อง แดงเถือกเลยครับ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับแดงเถือกเลยครับ อันนี้เป็นชั้น B เนาะ นี่คือชั้น B ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางขึ้น มีอยู่สี่ชั้นนะพี่น้องเด้อมีอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่นะครับ ด้านนี้เป็นทางขึ้นครับ ขึ้นมาแล้วครับ คลิปนี้ก็จะขอถ่ายทำอย่างเต็มที่นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็อาจจะยาวเด้อจะพาพี่น้องย่างชมทุกชั้นนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้เป็นชั้นหนึ่งครับ ชั้นนี้จะเป็นชั้น รถโดยสารนะครับ พวกรถแท็กซี่ พวกรถโดยสารสาธารณะนะครับ ไปทางซ้ายมือก็ไปรถแท็กซี่สาธารณะครับ พวกรถเช่านะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือ ภาพบรรยากาศอยู่ชั้นหนึ่งครับ ด้านนี้ก็เป็นทางออกครับ ไปทางออกไปรถแท็กซี่ครับ ด้านนี้ไปรถแท็กซี่ครับ นี่ครับ ด้านพุ้นก็เป็นรถแท็กซี่ครับเต็มแล้วครับ อือหือนี่ครับ ใหญ่โตบ้างเนาะ รถแท็กซี่ ด้านซ้ายมือก็เป็นมองนังครับ เป็นมองนังพักผ่อนหนัง คารถครับ พื้นที่นี่ก็กว้างขวางมาพี่น้องเอ้ย สนามบินสุวรรณภูมินี่ครับ แต่ก่อนมีชื่อว่าหนองงูเห่าได้พี่น้อง และเพิ่นก็ได้เปลี่ยนมาเป็นสุวรรณภูมิเนาะ ในหลวงรอเก้าเพิ่นกับโปรดเก้าตั้งชื่อใหม่เฮอว่า สุวรรณภูมินะครับ ซึ่งแปลว่าแผ่นดินทองนะครับ อือหือพี่น้องไปนะครับ ด้านนี้เป็นห้องน้ำครับ ด้านพี่ก็เป็นทางขึ้นครับ เป็นทางขึ้นไปชั้นที่สองครับ ชั้นสองก็จะเป็นผู้โดยสารขาเข้าครับ อันนี้ก็เป็นบันไดเลื่อนเนาะ เป็นทางยางครับ ยาวมากครับ อือหือพี่น้องเลย ได้ไม่เห็นแล้วก็ดีเจอเนาะ คนเต็มนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ สนามบินสุวรรณภูมิเพิ่นกาเปิดไซต์อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับพี่น้อง อันนี้คือชั้นสองครับ เป็นผู้โดยสารขาเข้าครับ อือหือ เยอะมากครับพี่น้องนะครับ ด้านพี่เพิ่นกับมาทาเนาะมาทา รอรับญาติครับ เต็มนะครับพี่น้อง นี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ อันนี้เป็นชั้นที่สอง ด้านนี้ก็เป็นห้องรับฝากกระเป๋าครับ รับฝากกระเป๋าด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำชายหญิงครับ ด้านขวามือก็ ตำรวจท่องเที่ยวครับ Police Police โอ้โหพี่น้องนะครับ กว้างขวางใหญ่โตมากครับ สนามบินที่ใหญ่ ที่สุดของโลกอันดับที่สามครับพี่น้อง คือสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนะครับ อืมพี่น้องกว้างขวางใหญ่โตมากครับยาวไปพูนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องย่างเต็มที่เด้อครับ ย่างส้มนะครับ บ่าวนัดก็ไม่เคยมานะครับก็ไม่เคยมาเดินนะครับ นี่ครับยาวไปพูนครับ ด้านนี้กา โอ้ ด้านนี้สวยงามมากพี่น้องนี่ครับด้านนี้สวยงามมากครับ อันนี้คืออะไรเนาะนี่ครับ สวยมากครับ ด้านนี้ก็เป็นห้องนั่งพักผ่อนเนาะนี่ครับ เป็นห้องนั่งพักผ่อนครับ ว้าว งดงามมากครับ ด้านขวามือก็เป็นพวกร้านขายของครับเป็นร้าน After You ครับนี่ครับ เป็นร้านขายพวก กาแฟ ขนมปังนะครับ ด้านนี้ครับ ร้านกาแฟฟันไทยครับ ร้านพาย อันนี้ ร้านพายเฟกครับ ร้านขายขนมครับ อือหือ บรรยากาศเหมือนห้างนะครับพี่น้อง เพราะว่ามีขายทุกอย่างนะครับนี่ครับ ร้านนี้ก็ชาตามือครับเป็นร้านชาตามือ อือหือ วันนี้ แดงทั้งกระดานครับป้าดูพี่น้อง แดงเถือกนะครับ วันนี้ขาค่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวเนาะ ด้านนี้ก็เป็นร้าน ไทมิงทรีครับไทมิงทรี ร้านหนังสือครับ อือหือนี่พี่น้อง เต็มเลยครับนักท่องเที่ยวครับ โอ้โห มองนี้ก็เป็นจุดนัดพบครับ เป็นจุดนัดพบของผู้โดยสารขาเข้าครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ บ่าวรัฐว่าปีนี้เป้าหมาย สามสิบล้านคนนี้เกินแน่นอนครับนี่ครับ พอมาเข้ามาแล้วก็มีแต่ชาวต่างชาติเนาะ โอ้โห อันนี้ก็มีพวกรายซื้อเนาะ นี่ครับพี่น้อง ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับเป็นพวกชาวฝรั่งนะครับ นี่ครับ เยอะจริงๆครับ อือหือนี่ครับ มองนี่ก็เป็นมองที่มารอรับญาติครับ ออกมาแล้วครับเต็มแล้วครับ อือหือ พี่น้องมาทางด้านนี้เนาะ แต่มันกว้างขวางมากครับบ่าวนัดก็ไม่รู้ว่าจะไป ด้านไหนก่อนนะครับก็ต้อง ขอโทษด้วยครับ แต่คลิปนี้ก็ตั้งใจที่จะพาพี่น้องเดินทุกชั้นนะครับ อ๋อมองนี้ก็เป็นมองมาล่อรับญาติเนาะด้านพุ่นครับด้านขวามือนะครับพี่น้องนะครับ ด้านขวามือครับ ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ กำลังหลั่งไหลมาครับพี่น้องด้านพุ่นครับ อือหือเบิ่งนะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ เยอะจริงๆครับ โอ้โห ดูพี่น้อง ด้านพุ่นครับ คือทางออกครับ อือหือนี่ครับพี่น้อง เยอะจริงๆครับ ต่อไปจะขอพาพี่น้องขึ้นไปชั้นสามด้วยครับ ชั้นสามนี้เป็นโซนร้านอาหารครับ จะพาขึ้นไปส้มนะครับ ว่ามีร้านอะไรบ้างครับ นี่ครับ ชั้นสามเป็นร้านอาหารครับ ขึ้นมาแล้วครับ อือหือนี่ครับพี่น้อง คนหลายดีครับเต็มนะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ หลั่งไหลมาที่เมืองไทยเนาะ ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้อันนี้เป็นชั้นที่สามครับ ว้าว อืมนี่พี่น้องเต็มนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โห ร้านนี้เป็นร้านสตาร์บัคครับ คนเยอะมากครับร้านกาแฟนี่ครับ ด้านนี้เป็นซับเวย์ครับ เป็นร้านซับเวย์ อือหือ เป็นร้านขายยาครับ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟครับส่วนมากก็จะเป็นร้านกาแฟเนาะแล้วก็ร้านขายขนมปังนะครับ ด้านนี้ก็เป็นจุดนัดพบครับ เป็นจุดนัดพบ เป็นร้านท็อปสิบครับ ร้านท็อปสิบ ด้านนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นครับ Sorry excuse me ด้านนี้เป็นร้านแมคโดนัลด์ครับ ร้านแมคโดนัลด์ อือหือนี่นะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเพิ่นกะเข้ามาบอกว่าอยากให้ บอบรัฐมาลองชิมอาหารดูนะครับเดี๋ยวสักมื้อนึงผมก็จะขอลองมาชิมดูนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารครับ เป็นร้านกาแฟครับ ลีคาเฟ่ครับ อือหือพี่น้องยาวไปพูนครับ โอ้โห เอาขอยางลบคืนด้วยครับ หลังจากที่ผมพาพี่น้องยางชั้นสามแล้วก็ต่อไปก็จะขอพาขึ้นไปที่ชั้นสี่แล้วครับ ชั้นสี่นี้เป็นชั้นผู้โดยสารขาออกนะครับ อือหือยิ่งใหญ่มากครับใหญ่โตมากครับ อันดับสามของโลกครับ ซื้อเก่าเพิ่นก็คือหนองงูเห่าเนาะแสดงว่ามองนี้บอกนั้นว่าน่าจะมี งูเยอะเนาะพวก งูเห่านะครับน่าจะมีเยอะครับ ก็เลยได้ชื่อว่าหนองงูเห่านะครับ อืมพี่น้องไปนะครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านกาแฟครับ บรรยากาศเหมือนห้างมากครับ ผมว่าแค่อยู่ตรงนี้ก็สามารถที่ สร้างเงินเธอเมืองไทยหลายพันล้านบาทนะครับต่อปีนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวที่จะมาเมืองไทยทั้งขาเข้าทั้งขาออกอะต้องมานั่งกินอาหารเนาะพี่น้อง ก็ต้องมากินกาแฟแล้วก็มากินข้าวเนาะ แค่มุงนี้ก็สามารถสร้างเงินสร้างทองเนาะ หลายล้านบาทนะครับหลายพันล้านบาทนะครับต่อปีครับ อันนี้เป็นร้านอาหารไทยครับนี่พี่น้อง ร้านนี้น่านั่งมากครับ อือหือนี่ครับ ร้านนี้เป็นร้านชูชิ ชูชินามาครับพี่น้อง ชูชินามาครับ ร้านนี้เป็นไชน่าทาวน์ร้านอาหารจีน ไชน่าทาวน์ ไชน่าทาวน์ร้านเบอร์เกอร์คิงครับ โอ้โห บรรยากาศเหมือนห้างมากครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันมีร้านค้าร้านขายหลายนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารด้านที่เป็น เค เอฟ ซี ครับ เค เอฟ ซี ต่อมาก็เป็น แบงก์กรุงไทยครับ แบงก์กรุงไทยรับแลกเปลี่ยนเงินตรา ระหว่างประเทศครับ เอาพี่น้องต่อไปจะพาขึ้นไปชั้นสี่ได้แบบนี้ครับไป ชั้นผู้โดยสารขาออกเนาะ ขึ้นไปส้มภาพบรรยากาศเนาะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อือหือ ขึ้นมาแล้วครับ จะเป็นอย่างไรเนาะครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง อันนี้เป็นชั้นที่สี่ครับ ด้านพี่เป็นโซน A ครับ โซน A คนเต็มนะครับ อือหือ กว้างขวางใหญ่โตมากครับ ว้าว ตรงนี้ก็เป็น มองแลกเปลี่ยนเงินตราเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ครับ ด้านนี้ก็เป็น สตาร์บัคครับเป็นร้านกาแฟครับ เป็นโซน A นี่ครับ อ๋ออันนี้เป็นโซน B ครับ เป็นโล เอ บี ครับพี่น้องนี่ครับ เป็นผู้โดยสารขาออกครับ อือหือกว้างขวางใหญ่โตมากครับสนามบินสุวรรณภูมิครับ อือหือ ด้านนี้เป็น C ครับ ซีโล โอ้โห อือหือพี่น้องไปนะครับ กว้างขวางจริงๆครับ กว้างขวางใหญ่โตมากครับ เงาไปพูนครับ ด้านนี้ก็เป็น ตู้กดน้ำครับ ตู้กดน้ำ อือหือ ด้านพุ่นก็เป็นยักษ์ครับเป็นยักษ์ คนเยอะมากพี่น้องเอ้ย ยิ่งค่ำก็คนยิ่งเยอะเนาะคนก็หลั่งไหลมาเนาะเพราะว่าเพิ่นก็จะเดินทางต่อเนาะไปทั้งไปทั้งไปต่างประเทศแล้วก็เดินทางในประเทศนะครับ อือหือนี่ครับ สุวรรณภูมิแอร์พอร์ตครับ งดงามมากครับ ว้าว งามเด้ครับพี่น้องมุมนี้ครับ ด้านนี้ เยอะจริงๆครับ เบื้องหน้าตาแล้วก็ส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาติเนาะ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ sorry ด้านนี้สวยงามมากครับ ว้าว อันนี้คืออะไรเนาะครับนี่พี่น้อง สวยงามมากครับ อือหือ โอ้โหอันนี้คืออะไรเนี่ย ฝากพี่น้องด้วยนะครับ คนเยอะมากครับ โอ้เนาะ มาเห็นแล้วก็ ตื่นเต้นมากเนาะพี่น้อง อือหือ ใหญ่โตมากครับ สุวรรณภูมินะครับ อือหือ คลิปนี้ก็ตั้งเจอที่จะพาพี่น้องมาชมความยิ่งใหญ่ครับของสนามบินสุวรรณภูมินะครับพี่น้อง อือหือเดี๋ยวสักมื้อนึงบ่าวนัทก็จะมาขอลองนั่งเครื่องบินนะครับ ขอลองนั่งสักครั้งในชีวิตนะครับพี่น้อง ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อือหือ ทั้งดีเจอทั้งตื่นเต้นนะครับได้มาเที่ยวส้มนะครับได้มาย้างส้มความยิ่งใหญ่ของสนามบินสุวรรณภูมินะครับผมก็ดีเจอหลายนะครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเด้อที่เข้ามาส้มนะครับ ถ้าพี่น้อง ชอบเจอชอบใจก็ขอฝากด้วยนะครับ ขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ ต่อไปผมก็จะขอพาพี่น้องลงไปที่ชั้น บี นะครับแล้วก็กลับนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้แค่พาพี่น้องมาส้มภาพบรรยากาศนะครับ ผมก็ต้องขอเชิญนะครับทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ ถ้าเพิ่มมาเมืองไทยก็ ขอเชิญมาเที่ยวส้มนะครับ มาเบื้องความยิ่งใหญ่นะครับ ลงมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ ตัวผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบใจขอขอบใจที่พี่น้องเข้ามาส้มนะครับ ถ้าพี่น้องผู้เลอ ชอบเจอชอบใจกันขอฝากด้วยนะครับ ขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สบายดีเด้อสวัสดีครับ